หย่าไป 27 ปี ตอนนี้เรียกสินสอดพันล้าน บ้านปุ๊ก อาภัสราประดับเพชรทั้งหลัง บั้นปลายขออยู่กับความรักครั้งที่ 3 เป็นนางงามที่อยู่ในใจของคนไทยตลอดกาลจริงๆ สำหรับคุณปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล อดีตนางสาวไทยปี 2507 และนางงามจักรวาลคนแรกของไทย ที่แม้ปัจจุบันจะอายุเลยเลข 6 มาหลายปีแล้ว แต่ความสวยของเธอก็ยังไม่เสื่อมคลายเลยจริงๆ โดยหากใครได้เจอตัวจริงของเธอคนนี้ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะอายุหลัก 6 แล้ว เพราะดูยังไงก็น่าจะอายุเพียง 40 กว่าๆเท่านั้น ด้วยความสวยที่ยังไม่ส่างซา และใบหน้าที่ยังคงเต่งตึง พร้อมทรวดทรงองค์เอวที่แทบไม่ต่างกับสมัยสาวๆเลยทีเดียว สำหรับชีวิตรักของนางงามจักรวาลคนนี้ คุณปุ๊ก อาภัสรา เคยผ่านชีวิตสมรสมาแล้ว 2 ครั้งด้วยกัน โดยหย่าร้างไปแล้วทั้ง 2 ครั้ง และหากใครถามว่าตอนนี้เธอมีใหม่แล้วหรือยัง เจ้าตัวก็จะตอบอย่างอารมณ์ดีว่า มีคนที่ 3 เรียบร้อยแล้ว แต่คนที่ 3 นี้ไม่ใช่คู่ชีวิตคนใหม่แต่อย่างใด หากแต่เป็นหลานชายตัวน้อย ชื่อเด็กชายกัสปะ ชื่อเล่นกัตโป วัยไม่ถึง 1 ขวบ ที่เกิดจากคุณโจ้ หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรลูกชายของเธอ ซึ่งเกิดกับสามีคนแรก หม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร ตอนนี้คุณปุ๊ก อาภัสราจึงได้อุ้มหลาน และผันตัวเองมาเป็นคุณย่าอย่างสมบูรณ์ โดยคุณย่าปุ๊กเปิดเผยว่า พอได้เป็นคุณย่าแล้วชอบรู้สึกมีความสุขมาก เพิ่งรู้ว่าทำไมคนเป็นปู่ย่าถึงได้มีความสุขขนาดนี้ โดยคุณปุ๊กเล่าว่าการเลี้ยงเด็กไม่ยาก เพราะอยู่กับย่าแล้วหลานจะไม่ร้องไห้ไม่งอแง เขาจะชอบจะยิ้มตลอด และตนเองก็ชอบเลี้ยงเด็ก ชอบเล่นกับเด็กด้วย เวลาอยู่กับหลานแล้วจะมีความสุขมาก เรียกได้ว่าเป็นคุณย่าที่สวยไม่ส่างเลยจริงๆจ้า สำหรับปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล อดีตนางงามจักรวาลในปีพุทธศักราช 2508 คุณย่าของน้องมีก้ามีย่า ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณย่าแต่ว่ามงของนางงามมันค้ำคอ เพราะฉะนั้นคุณย่าปุ๊กของเราจะต้องดูดีและเป๊ะตลอดเวลา อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า สุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรเซ็นทรัล คุณพ่อของหนุ่มป๊อก ได้หย่าร้างกับคุณย่าปุ๊กแล้ว หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า 20 ปี แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกดีๆนั้นยังคงมีอยู่ โดยหนุ่มป๊อกได้เผยมุมสวีทของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อแม่ปุ๊กขอสินสอด ซึ่งคุณพ่อให้ 1 ล้านบาท แต่ฝั่งของคุณแม่ขอตั้ง 1,000 ล้าน แหมก็อย่างว่าเนอะ ตำแหน่งนางงามจักรวาลมันค้ำคออยู่จริงๆ